ไอ้เหี้ยสีแดงเลยครับทุกๆคน ขึ้นไปแล้วครับทุกๆคน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกว่ะนะ มันไกลกว่าเมื่อกี้แต่ทำไมมันใหญ่ขึ้นวะ เฮ้ยแม่เฮ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งพุ่งว่ะ เฮ้ยมันลงแบบเฉียงๆว่ะ ของจริงสีแดงแป๊ดเลยนะครับผม
เสือสมิงดำอาถรรพ์ ตำนานอันเลื่องชื่อณถิ่นเขาอันสุดแสนโด่งดังที่ว่ากันถึงเจ้าพ่อสมิงดำที่ผู้เฒ่าผู้แก่รู้จักกันดี เรื่องราวอันสุดแสนประหลาดเกิดขึ้นมากมายรวมถึงเรื่องอาถรรพ์ที่ระบือลือไกลในหลากหลายรูปแบบ ทั้งของเก่าแก่ที่มีคุณค่ารวมไปถึงหัวกะโหลกมนุษย์โบราณ ทั้งยังเสียงแปลกประหลาดมากมายที่ดังกึกก้องมาจากในป่า บางได้ยินเสียงโหยหวนชวนหน้าขนหัวลุกยิ่งในยามราตรีและแสงสีของดวงไฟประหลาดที่พุบพุบโผล่โผล่เคลื่อนไหวลอยไปลอยมา
เฮ้ยโคตรชัดเลยครับ ไอ้เหี้ย สีแดงเลยครับทุกๆคน เฮ้ย ไอสัตว์แม่งขยับโคตรเร็วเลยครับ ไอ้เหี้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วครับทุกๆคน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นด้วย
เฮ้ยมันอะไรวะ
ไอสัตว์แม่งขึ้นเฉียง
นั่นมันยอดเขาเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันต้นไม้เลยบนยอดต้นไม้อีกครับ โอ้ยใครไม่ได้ดูเมื่อกี้ผมบอกได้เลยนะครับ ภาพแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับผม ไอสัตว์แม่งชัดกว่าที่วันนั้นผมเห็นอีกครับ โอ้ยใครไม่ได้ดูโคตรพลาดเลยอ่ะผมบอกได้เลยนะครับนะ ครั้งแรกกับการปิดไฟ นะ แล้วก็ ล่าผีโพงนะครับผม บ้างก็บอกว่าเป็นอะไรของเสือสมิงนะสมิงดำมั่งก็ว่ากันไปนะครับ สมิงเพราะว่ามีคนได้ยินเสียงกรุบกรุบเสียงดังประหลาดนะครับ ขอเดินหน้าอีกนิดนึงนะครับอุ้ย เฮ้ย
เนี่ย
แดงแป๊ดเลยนะ
เฮ้ยมันอะไรวะ พี่ก๊อต
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นลง
เฮ้ยมันอะไรวะ
เฮ้ย
เฮียนี่กลางเขานะเนี่ย
ไอสัตว์หายไปแล้ว เฮ้ยมาแล้วครับทุกท่าน เฮ้ยแม่งไปขวา กระพริบด้วยครับ
ไอ้เฮียสีแดงแป๊ดเลย
ของจริงแดงมากนะครับหายไปแล้วครับ อุ้ย เห็นแบบนี้เห็นในไลฟ์มันขยับไม่เยอะแต่จริงๆแล้วน่าจะประมาณ เกือบห้าสิบเมตรนะครับถ้าเทียบระยะแล้วนะทุกๆท่าน มันเคลื่อนที่เร็วมากเลยครับ
ของจริงสีแดงแป๊ดเลยนะนี่แดงเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันอะไรวะพี่ก๊อต
น้าถามผมผมจะรู้ไหมล่ะไอสัตว์ขึ้น
เฮ้ย เหี้ยผมกลัววะ
ไอเหี้ยหายไป แม่งหายไปครับทุกคน
ไอ้เหี้ยอะไรวะ ผีโป่ง
เย็ดแค่เอ้ยมาแล้ววะมาแล้วครับทุกท่าน
คอมเมนต์บอกผีโป่งเฮ้ยเหี้ยชัดด้วย
คือบอกได้เลยว่าอ่าโดรนไม่สามารถเปิดเปิดปิดปิดไฟได้นะครับนะแล้วแสงไฟจากโดรนก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ส่วนเครื่องบินกับดาวตัดไปเลยนะครับตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ
พี่ก๊อตโดรนบินในป่าไม่ได้
ไอสัตว์แม่งขึ้นไปไหนวะ มันขึ้นได้ถึงไหนวะแป๊บนึงนะ
นี่มันกลางป่าเลยนะ
ไอ้อุ้ยเหี้ยสูงมากเลยว่ะ
นั่นมันยอดเขาเลยนะกลางเขาน่ะ
สูงมากเลยว่ะ เฮ้ยมันขึ้นแล้วมันหายไปเลยว่ะ
เนี่ยมันหายแล้วเนี่ย อันนี้มันในป่าโดรนบินไม่ได้นะ
เฮ้ยมันขึ้นแล้วมันหายไปว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยสนุกว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเสียงวิ่ง เอ้ยขออีกนิดนึงว่ะแม่งกำลังมันเลย โอ้ใครไม่ได้ดูไลฟ์นี้โคตรพลาดอ่ะบอกได้เลยนะครั้งแรกของประเทศเลยก็ว่าเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันอะไรวะ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยดับไปเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งสันดาบตัวเองได้ด้วยเว้ยเฮ้ย ขึ้นไปแล้วครับทุกท่าน ติดติดดับดับครับ อุ้ยใครไม่ได้ดูโคตรพลาดอ่ะ กูอยากให้ ซี เอ็น เอ็น มาเห็นจังเลยวะ อุ้ยอุ้ยสูงมากครับทุกคน
ไอ้นี่มันสีแดงแป๊ดเลยนะ
แม่งยิ่งกว่าผู้อีกครับ
เฮ้ยเห็นในไลฟ์เป็นสีขาวอ่ะพี่เบา
เออแต่ของจริงสีแดงครับทุกท่าน
ไอ้นี่สีแดงแป๊ดเลยนะ
เฮ้ยน้ามีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอัดวิดีโอป่ะวะ
ฮะ
ไอสัตว์ไปโผล่ตรงนั้นเฉยเลย
เฮีย
ตรงนั้นผมบอกได้เลยว่าตรงนั้นแม่งคือป่าหนามนะทุกท่าน หายไปแล้วครับ
ป่ารกมากเลยข้างบนนั่นน่ะ
หายไปแล้วครับ เฮ้ยมาแล้ว
มาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยสนุกว่ะ อุ้ยของจริงแดงแป๊ดเลยอะน้าเอาโทรศัพท์ถ่ายดิ
ถ่ายได้เดี๋ยวผม
ของจริงสีแดงแป๊ดเลยนะครับทุกท่าน
เดี๋ยวผมถ่ายไว้ มือสั่นหมดแล้วผมเนี่ย
ไอสัตว์ขึ้นขึ้น เฮียแม่งขึ้นได้ครับทุกคน เฮ้ย
เหี้ยโคตรชัด
ยี่สนุกไอ้ลงแม่งลงเว้ยไอสัตว์แม่งลง เบาๆนะเบาๆอุ้ย
พี่ก๊อตบนเขาไม่มีคนนะอันนี้เขาล้างเขาลกเลยนะ
เหมือน เหมือนมันกำลังสันดาบนะครับผม
นี่มันอะไรวะ
แป๊บนึงครับทุกคนเหมือนมันวูบวาบวูบวาบได้นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยหาย
หายไปแล้ว
โอ้ยสัตว์เอ้ย สงสัยกูต้องเสียหัวหมูสิบสามหัวแล้วว่ะ นะคำไหนคำนั้นด้วยดิ หายไปแล้วครับทุกคน เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วครับ
เฮีย
เฮ้ยมันใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกว่ะนะ
ใหญ่อะดิ
มันไกลกว่าเมื่อกี้แต่ทำไมมันใหญ่ขึ้นวะ เฮ้ยไม่เฮ้ยโอ้ยแม่งพุ่งว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมันพุ่งแล้วมันเล็กลงว่ะ
เดี๋ยวพี่ก๊อตอันนี้ขนาดมันอยู่กลางเขายอดเขาดวงอย่างขนาดเนี้ยผมว่าแม่งประมาณกำมังอะ
ฮะ ผมว่าเออน่าจะประมาณกำมังได้ว่ะ
ประมาณกำมังซักผ้าเลยเนี่ย
ลงครับทุกคนแต่ลงแบบเฉียงเฉียงครับ เฮ้ยมันลงแบบเฉียงเฉียงว่ะ ของจริงสีแดงแป๊ดเลยนะครับผม เฮ้ยมันเร่งไฟได้ด้วย ไอ้เหี้ยเร่งไฟได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยมันอะไรวะ
จากระยะนะครับผมที่ขึ้นลงเมื่อกี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเลยนะครับผมเพราะมันอยู่ไกลมากนะครับ ใครไม่ได้ดูไลน์นี้โคตรพลาดเลยอ่ะ เฮ้ยขึ้นเฉียงครับทุกท่าน ไอ้เหี้ยขึ้นเฉียง ขึ้นเฉียงครับ
ในไลฟ์ ในไลฟ์เห็นสีขาวนะครับแต่จริงๆแม่งแดงแป๊ดเลย
จริงๆสีแดงครับ เฮ้ยลง สิบสามหัวไอสัตว์เอ้ย งานเข้ากูเลย กูแค่พูดเล่นๆ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งค้างตลอดเลยพี่ก๊อต
ฮะ กูแค่พูดเล่นๆสิบสามหัว ตายห่าแล้ว เฮ้ยไอสัตว์ หืม ระ
เฮ้ย
ระยะนี้ผมบอกได้เลยนะไม่พลาดเลยนะเนี่ย
หายไปแล้ว
ฮะ
หายไปแล้ว
ระยะนี้ถ้าผมส่องไม่พลาดเลยนะ นะแต่นี่สาธารณะไม่ได้นะ หายไปแล้วครับทุกท่าน เจ็ดแค่ไอ้สัตว์ เฮ้ย เสียง แม่งเท่ากำมังเลยนะครับ เฮ้ยโคตรมันเลยวะเฮ้ย
เชี่ยมันอะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว ไอสัตว์แม่งขึ้น ขึ้นแล้วก็พริบด้วย วิขึ้นโคตรสูงเลยครับทุกคน ขึ้นแล้วก็พริบด้วยครับ เอาหาย หายครับ เปลี่ยนที่ครับทุกท่าน โอ้ยแม่งแดงแป๊ดเลยว่ะ
เฮ้ย หายไปแล้วเออมาแล้ว
ฮะ เฮีย สัตว์สนุกชิบเป่งเลยว่ะ
ผมกลัว
ฮะ
ผมกลัว
เฮ้ย ไอสัตว์ไปโผล่ริมขวาเลย
กลางเขานี่มีเราแค่สองคนนะ
แป๊บนึงมันไปโผล่ริมเฮ้ยมาแล้วว่ะ
เหี้ยเขาล้อมรอบเราเลยนะเนี่ย
เฮีย โคตรมันเลยว่ะ เฮ้ย หายไปครับทุกท่าน ไอสัตว์แม่งวาร์ป
คอมเมนต์บอกหิ่งห้อยยักษ์
ฮะ
มีเหรอพี่เบาหิ่งห้อยยักษ์ไม่ใช่แล้ว
น่าจะเป็นหิ่งห้อย阿拉สก้านะครับผม
คอมเมนต์บอกหิ่งห้อยยักษ์ หูยอยากให้มาเห็นของจริงยังเลย
ของจริงอย่างกำบังเลยนะครับเฮ้ยโหแดงแป๊ดเลย นี่ครับทุกท่าน แม่งไปอยู่ริมขวาครับ มาแล้วครับขึ้นเฉียงอยู่นะครับ ไอ้นี่น่าจะกำมังได้นะนะใหญ่กว่าลูกบาสเยอะ
วิ่งโคตรใหญ่เลยอะ ขนาดอยู่ยอดเขายังเห็นขนาด
คือบอกได้เลยว่าไอ้ไอ้ภาพที่คุณเห็นในจอนะครับกับของจริงแม่งต่างกันลิบลับเลยนะครับ แป๊บนึงครับเฮ้ยน้าจิบไฟผมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วครับทุกท่าน
โอเค
ไอสัตว์ท่าทางแม่งอยากได้หัวหมู แม่งมาแล้วแม่งหายไปครับดวงไฟนะครับผมที่มีหลากหลายสีนะครับที่ชาวบ้านต่างเห็นตรงนี้บอกบอกก่อนเลยนะครับว่าชาวบ้านได้เห็นจริงๆนะครับและผมเองก็ได้เห็นนะครับว่ามันแปลกมากทั้งดวงไฟแล้วก็ลักษณะของผีพุ่งใต้ผีพุ่งใต้นะครับผมเจอตั้งแต่วันแรกนะครับผมส่วนดวงไฟสีเขียวนะครับผมก็มากับหมอทิศนะครับแล้วก็เจอแต่ไม่ชัดแล้วก็ไวมากนะครับผมแต่วันนี้มีแสงประหลาดเกิดขึ้นตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณคือผู้ตัดสินนะครับผมนะอาจจะมองเป็นอะไรหรืออาจจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับหรืออาจจะเป็นแอนิมอลนะครับหรืออาจจะเป็นสารนะครับจากธรรมชาติหรือแร่หรือก๊าซนะครับนะหรือสารพแลมพแลมตรงนี้คุณคือผู้ตัดสินนะครับ